นี้ก็มาติดตามผลนะครับ หลังเจ็ดวันครับที่ใช้ไปนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง <coughs> อ่าเท่าที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าใบนะครับ ก็คือมีการแตกมาใหม่เรื่อยๆครับ ยอดเดินดีนะครับ ครับ ทุกต้นเลยครับ ลักษณะยอดนะครับ ก็มีการแตกใหม่นะอย่างต้นไหนที่มันโทรมมันนิ่งนะครับ ก็จะเริ่มมีการ แตกมาใหม่เรื่อยๆครับ นี้ส่วนนี้ครับเป็นทุเรียน อายุ แปดเดือนนะครับ เห็นว่ายอดครับ เริ่มเดินขึ้นมาครับ อย่างตัวนี้โทรมครับเจ็ดวันไปแล้วครับ ก็ยังเห็นนะ สินค้าที่ใช้นะครับ ก็คือเงาะตัวงอกงามนะครับ ผสมกับ ท็อปไดแล้วก็ปุ๋ยน้ำโพลิมเอโพลิมเอสนะครับ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืช แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับพืชนะครับ โดยให้มากับระบบน้ำนะครับ โดยเป็นสปริงเกอร์ครับ ทั่วสวนเลยนะครับ